ข้าวสงฆ์และคาถาสมปรารถนาเด็กๆนั่งคุกเข่าขึ้นลูก นั่งคุกเข่าประนมมือ กระฉับกระเฉงว่องไวไม่เปิดเสียงดัง ต้นเสียงจากโรงเรียนอวางระยองจะเป็นต้นเสียงว่าไงพระพนมมือพร้อมกันนะ ต้น
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน แล้วกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธ คำถวายข้าวสงฆ์ และคาถาสมปรารถนาตามข้าพเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง
โอทะนัง
สะอุทะกัง
สะอุทะกัง
วะรัง
วะรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมัสมิงฐาเนเยวะ
อิมัสมิงฐาเนเยวะ
อิมานิ
อิมานิ
สิกขานิ
สิกขานิ
สะสูปะ
สะสูปะ
พยัญชนานิ
พยัญชนานิ
สะขาทนียะ
สาขาทนียะ
โภชนียานิ
โภชนียานิ
สะอุทกานิ
สะอุทกานิ
สะนานาผลานิ
สนานาภรานิ
สะเภสัชชาทีนิ
สัพเพสัจชาทีนิ
พุทธปะมุขสสะ
พุทธปมุทธัสสะ
ภิกขุสังฆสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
เทมะ
เทมะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัสมิงฐาเนเยวะ
อิมัสมิงฐาเนเยวะ
อิมานิ
อิมานิ
สิกขานิ
สิกขานิ
สะสูปะ
สะสูปะ
พยัญชนานิ
พยัญชนานิ
สะขาทนียะ
สาขาทนียะ
โภชนียานิ
โภชนียานิ
สะอุทกานิ
สะอุทกานิ
สะนานาผลานิ
สนานาภรานิ
สัพเพสัชชาทีนิ
สัพเพสัจชาทีนิ
พุทธปะมุขสสะ
พุทธปะโมทัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
เทมะ
เทมะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัสมิงฐาเนเยวะ
อิมัสมิงฐาเนเยวะ
อิมานิ
อิมานิ
สิกขานิ
สิกขานิ
สะสูปะ
สะสูปะ
พยัญชนะนิ
พยัญชนะนิ
สขาทนียะ
สาขาธนียะ
โภชนียานิ
โภชนียานิ
สะอุทกานิ
สะอุทกานิ
สะนานาภาลานิ
สะนานาภรานิ
สัพเพสัชชาทีนิ
สัพเพสัจชาทีนิ
พุทธปะมุขสสะ
พุทธปะมุทัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
เทมะ
เทมะ
อิมินา
อิมินา
ปะนะ
ปะนะ
ทาเนนะ
ทาเนนะ
มาเม
มาเม
ทาลิทิยัง
ภาลิทิยัง
อะหุ
อาอุ
นัตถิติ
นาถิติ
วัจจนังนามะ
วัจจมังนามะ
มาอโหสิ
มาอโหสิ
ภะวาภะเว
ภะวาภะเว
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ด้วยผลแห่งทาน
ด้วย
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้
ความขัดสน
ความขัดสน
ความยากจน
ความยากจน
อย่าได้มี
อย่าได้มี
ขอคำว่าไม่มี
ขอคำว่าไม่มี
อย่าได้พานพบ
อย่าได้พานพบ
ด้วยผลแห่งทาน
ด้วยผลแห่งทาน
ที่บำเพ็ญครั้งนี้
ที่บำเพ็ญครั้งนี้
ขอสมบัติ
ขอสมบัติ
สมบูรณ์
สมบูรณ์
บรรลุสำเร็จ
บรรลุสำเร็จ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
ทุกภพทุกชาติเทอญ
ทุกภพทุกชาติเทอญ
สาธุ